สวัสดีครับ ผมพลบจาก PN Audio Product ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสาธิตการใช้งานคอร์สรุ่นใหญ่ AC34-D นะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อเป็นแบบ 2 ทางนะครับ เป็นแบบการใช้ฟังก์ชัน Mid High Sum นะฮะ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ คอร์สทั่วไปไม่มีนะครับ ผมจะต่อแบบ 2 ทางก็คือ แค่ low กับ high ของ 2 ช่องนะฮะ low กับ high นะครับ แล้วก็ กด ปุ่มตรงนี้ลงไปทั้งคู่นะครับ ก็คือกดไปที่ ปุ่มแรกเป็น 4 ทาง แล้วก็กดซ้ำเข้าไปอีกนะก็คือกดทั้งคู่นะครับ ก็ เบื้องต้นเนี่ยผมจะตั้ง volume ทั้ง low mid low mid high แล้วก็ high ไว้ที่ 0 dB ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวรีเลย์เนี่ยถ้าเราหมุนต่ำสุดนั่นหมายถึงว่า เฟสนี่ประมาณ 0 องศานะครับ คือไม่มีการปรับ เพราะฉะนั้นทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยฮะจะต้องเหมือนกันก็คือปรับไปที่ตำแหน่ง ต่ำสุดนะฮะเบื้องต้นคือจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นที่เราฟังไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่เราติดตั้งลำโพง sub กับลำโพง high ที่มันแนวระนาบไม่เท่ากัน เราก็สามารถที่จะชดเชย ตรงนี้ได้ โดยฟังจากเสียงเราเองเนี่ยครับจนกว่าจะได้มิตินะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง การที่เราจะปรับเฟสเนี่ยเบื้องต้น ควรที่จะลองกดที่ปุ่ม invert ดูก่อน เพื่อที่ปรับให้มัน 80 100 180 องศานะครับว่ามันจะได้ผลไหมถ้ามันไม่ได้ผลก็คืนออกมา แล้วก็ค่อยๆ ปรับ delay ค่อยๆ ปรับ delay แล้วฟังเสียงดูว่ามิติของเสียงได้ไหมโดยเฉพาะเสียงเบสถ้าได้ตำแหน่งที่ดีแล้วเสียงเบสมันจะหนักแน่นแล้วก็นุ่มนวลนะฮะ ดีมากๆนะฮะก็ลองดูนะครับ เบื้องต้นผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงฟังดูนะฮะ
Do that to me one more time. Once is never enough with a man like you. Oh, do that to me one more time. I can never get enough of a man like you. Oh, kiss me like you just did. Oh, baby, do that to me once again. Pacify me one more time. Once just isn't enough for my heart to heal. Oh, tell it to me one more time.
ครับ ก็เอา ไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางของเสียงนะครับ ก็
While I got
ต้องลองด้วยตัวเองครับครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
say those words.